เป็นไงครับลูก
ทำให้ร่างกายอบอุ่น
จะแช่ประมาณมะกรูด ตะไคร้และก็ใบเตยหอมโรงเรียนสารพัดช่างจริง
ช่าง
แต่ครูแดจบหลักสูตรการนวดไทย3หลักจะมีหมอประจำศูนย์วิทยากรประจำศูนย์ ซึ่ง เสียสละ อาสาด้วยใจจริงๆ โดยที่ไม่ได้คิดค่าบริการแต่อย่างใดนะ
โสดนะคะ
เป็นไงต้องเป็นไง
คมชัดลึก
คม โอเคน่ารัก นักเรียนคนเป๊ะ ชัดเจนนักเรียนตอบได้พวก คุมเลยครับ คุมให้เรียบร้อย บนลงล่าง เอาเลยครับเริ่มจาก วอร์มเท้าก่อน วอร์มเท้าเรียกว่าลูบเอาใจเนี่ยลูบขึ้นไปเนี่ยแบบเนี้ย ใจลูกค้า เอามา เอาทำเองเดี๋ยวถ้ามันจะได้แรงนะเห็นไหม ได้แรงไหมการรีด รีดเลยนะครับ บายได้แรงไหมครับ ถ้าเป็นไปได้หลับได้คือนักเรียนสามารถนวดได้เพราะจุดเท้าไม่มีเส้นสำคัญ
ค่ะ
ตามที่ครู อาจารย์ วิทยาลัยสารพัดช่างเขา สอนบริการเขาบอกว่าเอ๊ะ ใช้แรงงานเด็กไหม เด็กทำได้อะสารพัดช่างทุกวันอะไร
ทุกวันอังคาร
โอเค แข็งไหมครับ ประสาท กดยี
แตงโมมาเรียน152คน ก็เท่ากับ700แบ่งไว้เราเอาไป60เหลือ ใช่ไหมพี่ออส คุยได้
เขาเอาภาพแล้วเดี๋ยวเขาไปบรรยาย
เสียงก็ตัดได้ อ๋อ
คือเดี๋ยวเราจะทำว่ามันวดและหิวก็ได้ ขออนุญาตครับ ไม่มีกิ๊บ เป็นไงบ้างพี่
นี่สูตรสบาย
จะสมัครกดหัวขอโทษนะครับ
นี่เราบริจาคต่ออีก 5-6 หมื่นนี่ปรือไปอ่ะ
ที่ 5 ธันวา ที่ 5 พฤศจิกา
นักเรียนดีเด่นแพทย์แผนไทย
จะกับรูปเอาใจก่อน นี่เห็นไหม
ทำให้ดู รู้ให้จริง คมชัดลึก สโลแกนของเรา
กระดูกหมูนี่
กินเรื่อยๆ นะ กินเรื่อยๆ
เนี่ย ทีนี้ก้างปลาทำไง ไม่เหลือ ไล่เลียง
วันหมดอายุเราติด
ตึงมาตึง ตึงใช่ไหม เนี่ย นักเรียนดูนะ แล้วก็กดลงไปเนี่ย ใช้ ตึงไหมพี่